สวัสดีทุกคนมากมายค่ะ แล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wares Sine และนี่คือ Wares Sine bakery ลี เพี้ยนตั้งแต่เกิดละ เอาใหม่ สวัสดีทุกคนมากมายค่ะ แล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wares Sine และนี่คือ Wares Sine bakery โอเค take ที่สองก็คือใช้เสียงเรียกแมว เออ รี่อย่างนี้เล็กๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะไซจะพาทุกคนไปทำเมนู เค้กสปันรสชาเขียว เออ เค้กสปันรสชาเขียวตัวนี้นะคะ เป็นตัว base พื้นฐานเลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้ทุกคนสามารถที่จะนำไปประยุกต์ต่อเอง ได้เลย โอเคไหมไซไม่ได้แต่งหน้าให้ดูนะคะ แล้วก็ไซไม่ได้ชิมให้ดูว่าอัตราส่วนของการใช้ผงชาเขียวเนี่ย ก็มีผลต่อรสชาติของผลิตภัณฑ์หลังอบด้วยเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยเทคนิค แล้วก็วิธีการเตรียมพิมพ์ รวมไปถึงขั้นตอนการทำที่อาจจะเกิดผลกระทบได้นะคะ ถ้าเกิดว่า อะไรที่ใส่ก่อนหรือใส่หลัง หรือใส่พร้อมกันนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันก่อนค่ะ อย่าเพิ่งปิดคลิปเพื่อดูเคล็ดลับ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเทคนิคดีๆในการทำสปันเค้กนั่นเองจ้า พร้อมแล้วเราไปเข้าครัวแล้วก็เริ่มลงมือทำตัวเค้กสปันรสชาเขียวกันเลยจ้า ไปกันเลยค่ะ อัตราส่วนสำหรับการทำสปันเค้กรสชาเขียวนะคะ ทุกคนสามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะสำหรับผงชาเขียวเนี่ยใส่ใส่ลงไปในแป้งแล้วก็ร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวใส่จะนำเนยสดไปละลายในไมโครเวฟก่อนนะคะ แล้วก็พักเขาทิ้งไว้ให้พออุ่นๆนะ ช่วงระยะเวลาก็น่าจะพอดีกันนะคะ เริ่มต้นใส่น้ำตาลทรายน้ำเปล่าส่วนผสมของเหลวของแห้งทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดในโถเดียวเลยนะคะ แล้วก็แต่งกลิ่นให้เรียบร้อยส่วน เอส พี เนี่ยป้ายที่หัวตีตะกร้อได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการทำเนี้ยไซต้องบอกตามตรงเลยว่าบางสูตรเนี่ยเขาก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลย แต่ว่าบางสูตรเนี่ยจะให้ใส่ของแห้งเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ใส่ของแห้งแล้วก็ตามด้วยเนยละลายเนี่ยอย่างสุดท้าย แต่ว่าวิธีที่ไซทำเนี้ยนะคะ ขั้นตอนนี้คือไซใส่ทุกอย่างรวมกันทั้งหมดเลยยกเว้นเนยละลายนะคะ ก็อาจจะทำให้สปันเค้กที่ได้เนี่ยมีความเตี้ยนิดนึง แล้วก็เนื้อสัมผัสอาจจะแน่นนะคะ เพราะว่าเราคนส่วนผสมของแป้งนาน แต่ว่าเนื้อเค้กเนี่ยไม่เหนียวนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนหรือว่าสูตรระบุแบบไหน หรือจะใช้วิธีการสองแบบก็ได้นะคะ ซึ่งทรายอธิบายไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ เมื่อตีส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการทำสปันเค้กจะต้องหมั่นคนส่วนผสมหน่อย แล้วก็พอเขาตีได้ที่เนี่ยค่อยๆใส่เนยละลายลงไปนะคะ เนยละลายเนี่ยต้องค่อยๆริน ค่อยๆเทแบบนี้นะคะ ใส่รวดเดียวไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันได้ยาก แล้วก็มีโอกาสเป็นไตสูงมากนะคะ เพราะว่าเราคนส่วนผสมไม่ทั่วพิมพ์ไม่ทั่วโถนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ทรายจะนำเข้าเตาอบนะคะ พิมพ์ที่ทรายใช้ก็ จะเป็นพิมพ์ขนาด สอง ปอนด์นะคะ ปูด้วยกระดาษไขรองอบแล้วทาเนยขาวบางๆ เฉพาะก้นพิมพ์นะคะ เพื่อให้ กระดาษไขรองอบเนี่ยยึดติดกับพิมพ์เท่านั้น แต่ว่าด้านข้างเนี่ยทรายไม่ได้ทาเนยขาวแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้จะมีการอธิบายไว้ท้ายคลิปเช่นเดิมนะจ๊ะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ และเดี๋ยวทรายจะนำเข้าเตาอบค่ะ ทรายอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ทรายใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเค้กปอนด์ทรงกลมก็จะใช้ระยะเวลาในการอบค่อนข้างนานค่ะ และเดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนนำเค้กออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็ไปเจอกับเทคนิคท้ายคลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยค่ะ ตอนนี้เรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการทำสปันเค้กรสชาเขียวอ่ะทรายมีวิธีการแล้วก็เทคนิคที่จะมาแนะนำให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะคะ เราเริ่มต้นกันที่วิธีการเตรียมพิมพ์กันก่อนจ้า วิธีการเตรียมพิมพ์สำหรับการทำสปันเค้กชิฟฟ่อนนะคะ สองอย่างนี้นะ มีส่วนประกอบหลักๆ ก็คือส่วนผสมหลักก็คือไข่ไก่เป็นโครงสร้าง เพราะฉะนั้นไข่ไก่เนี่ยเขาก็จะไม่ชอบความที่ลื่นหรือมันจนเกินไป เพราะว่าเขาจะทำให้การยึดเกาะ การขึ้นฟูเนี่ยเขาจะไต่ขึ้นไปไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับวิธีการเตรียมพิมพ์เค้กชิฟฟ่อนแล้วก็เค้กสปันเค้กเนี่ยทุกคนก็เพียงแค่นำพิมพ์อบนะคะ อาจจะรองด้วยกระดาษไขรองอบทาเนยขาวบางๆเพื่อติดกระดาษไขก็ได้ หรือจะไม่ใช้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่พิมพ์ ถ้าสมมติว่าเป็นพิมพ์ขันข้าวเนี่ยไม่ต้องทำอะไรก็ได้ แต่ว่าให้เราล้างส่วนให้เรา ไม่ใช่ส่วนผสม ให้เราล้างอุปกรณ์หรือว่าพิมพ์ของเราให้สะอาด ตากแดดให้แห้งไม่มีคราบไขมันเจือปนในพิมพ์ของเรานะคะ ก็จะทำให้เค้กของเราขึ้นฟูเบา แล้วก็เนื้อเค้กไม่ยุบตัวไม่เป็นไตไม่แข็งกระด้างด้วย เพราะฉะนั้นการเตรียมพิมพ์สำหรับเค้กชิฟฟ่อนแล้วก็เค้กสปันนะคะ เตรียมพิมพ์ได้ด้วยวิธีง่ายๆ ก็คืออาจจะไม่ต้องทาพิมพ์เลย หรือว่าถ้าทาทาเนยขาวบางๆรอบพิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้แป้งสาลีทำเค้กเนี่ยเคาะแล้วก็เคาะให้ทั่วพิมพ์ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็เคาะแป้งที่เหลือออกมาทิ้งไว้นั่นเองค่ะ แต่สำหรับทรายนะคะ การเตรียมพิมพ์ของทรายเนี่ยทรายจะใช้วิธีการเตรียมแค่ ทาเนยขาวที่ก้นพิมพ์แล้วก็ปูด้วยกระดาษไขรองอบ ด้านข้างเนี่ยทรายจะไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าเราจะใช้ แต่ว่าจะล้างพิมพ์ให้สะอาด เพื่อที่เนื้อเค้กทั้งสปันและชิฟฟ่อนเนี่ยเขาจะได้ไต่ระดับขึ้นไปนะคะ เพิ่มความเขาเรียกอะไรเกาะตัวไต่ไต่ขึ้นไปให้เขาแบบโครงสร้างเขาแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองจ้าและนี่ก็คือวิธีการเตรียมพิมพ์นะคะ ถัดมาเทคนิคที่สองนะคะ เป็นการใช้ผงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้ ผงกาแฟ ผงชาเขียวเนี่ย บางครั้งทรายอาจจะใช้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ร่อนรวมกันทีเดียว แต่ว่าปัญหาที่ทรายเจอนะคะ ถ้าเป็นการเฉพาะการทำสปันนะ ชิฟฟ่อนไม่เกี่ยวนะคะ เฉพาะการทำสปันเนี่ยทุกเมนูเลยที่ใส่ผง ไม่ว่าจะเป็นผงกาแฟ ผงโกโก้ ผงชาเขียวแบบที่ทรายบอกไปนะคะ สิ่งจำเป็นคือแยกก่อนนะ ถ้าเป็นผงกาแฟเนี่ยให้ละลายกับน้ำก่อน เออ แล้วถ้าเกิดเป็นผงโกโก้กับผงชาเขียวเนี่ยสามารถที่จะละลาย เขาไม่ใช่ละลาย ร่อนรวมกับส่วนผสมของแห้งได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันมีหลักการนิดนึงมันเป็นเทคนิค เออ คือทรายเป็นนะคะ บางคนอ่ะอบเค้กสปันแล้วมันเตี้ยทรายก็เป็นเตี้ย เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่บางสูตรเนี่ยระบุว่าใส่ทุกอย่างทั้งหมดเลย รวมกันทีเดียวนะคะ แล้วใส่เนยละลายอย่างสุดท้าย แต่ว่าตอนที่เราใส่ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ย หมายความว่าไข่ไก่ เอส พี ทุกอย่างเนี่ยใส่ลงไปในโถผสมหมดแล้วนะคะ แล้วทำการใส่เนยละลายอย่างสุดท้าย ซึ่งวิธีการเนี้ยทรายเคยทำนะคะ แล้วเค้กทรายเตี้ยแน่น แล้วก็ไม่นุ่มเลยทรายเลยปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะ ซึ่งวิธีการทำสปันเนี่ยแล้วแต่สูตรจริงๆนะ แต่ว่าทรายได้ลองทำทั้งสองแบบเลยทรายรู้สึกว่าอย่างหลังก็ดีกว่า อย่างหลังก็คือทำยังไง เราจะใส่ของเหลวลงไปก่อน เช่นไข่น้ำตาล เอส พี อ่ะ แล้วก็กลิ่นตีให้เขาขึ้นฟูเบาเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทรายจะค่อยๆร่อนแป้งลงไป เออ เพื่อให้ไข่ไก่อะเกิดโครงสร้างก่อนแล้วค่อยใส่แป้ง เพื่อปรับระดับ ฟองอากาศอีกครั้งหนึ่ง ให้เขามีโครงสร้างที่แน่นขึ้นแล้วก็เบาขึ้น แล้วจึงใส่เนยละลาย วิธีนี้นะคะเป็นวิธีที่ดีมากๆนะคะทำให้เค้กสปันของเราเนี่ยนุ่มฟูเบาแล้วก็ขึ้นสูงด้วย ขึ้นสูงฟูสูงสวยงามมากๆ ลองไปทำดูนะคะสำหรับเทคนิคเหล่านี้นะอ่าทรายไม่ได้แต่งหน้าเค้กให้ดูไม่ได้ชิมเค้กให้ดูแต่ว่าทรายนำเทคนิคสองอย่างนี้มาฝากสำหรับการเตรียมพิมพ์ แล้วก็วิธีการตีสปันเค้กนะคะ ลองไปทำดูนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้จะประมาณนี้นะคะสำหรับการทำสปันเค้กรสชาเขียว โอเค ถ่ายมาตั้งนาน ดิฉันเพิ่งเห็นม่านข้างหลังว่ามีสีพรำแพรมเดี๋ยวเลื่อนแป๊บ เลื่อนกล้อง โอเค เพื่อเพื่ออะไรอ่ะ มันจะได้แบบมีออร่า <laughs> ดูสวยอะไรอย่างเงี้ยเวลาออกกล้อง อ่ะอวยตัวเองแล้วหนึ่ง โอเค ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ทรายด้วยแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทรายในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วฝากติดตามทุกๆช่องทางกับทรายด้วยทางแฟนเพจ Facebook Line Voom TikTok แล้วก็ ไอ จี นะคะ Instagram เดี๋ยวทรายขึ้นให้สเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ มีแค่ไม่กี่ช่องทางนั่นแหละ ไปติดตามกันแล้วกันสะดวกช่องทางไหนก็ติดตามช่องทางนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นย้ำให้อีกทีหนึ่งเอาไปเลย โอ้ โอ้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับ Wares Sine bakery อี พี หน้าไซจะมาทำอะไรให้ทุกคนดูสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Sorry ass D J.